สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้นุ่นจะมาทำคลิปเอ่อ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าควรรอหรือ move on ดีนะคะ ควรรอหรือ move on ดี นุ่นจะมีตัวเลือกให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดอ่าสามตัวเลือกนะคะ แหวนโอมสีทอง แหวนโอมสีเงิน แล้วก็ต่างหูโอมนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกนะคะ กองที่ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ ควรรอหรือ move on ดีนะคะ ตั้งสมาธิก่อนเนาะ ควรรอหรือ move on ดี น่าจะเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวนุ่นขออ่านไพ่กองแรกเลยคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ดูไว้เป็นแนวทางนะคะ อย่าซีเรียสมากเกินไป อ่ะ เดี๋ยวนุ่นจะดูเลยนะ ขออนุญาตนะคะถามถึงเอ่อลักษณะของเขาก่อน สองเหรียญ มีการปรับตัวปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ ช่วงนี้อาจจะหมุนเงินหาเงินนะคะ สร้างอนาคตนะคะ อาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไปทำบุญไปบูชาพระพิฆเนศนะคะ หรืออาจจะมีการได้ไปมุงไปมูไปขอพรเนาะ ควีนถือถ้วย คนคนนี้ค่ะเป็นคนจิตใจดีอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนไหว มีความแข็งแกร่งด้วยนะคะ เป็นคนสองบุคลิกนะ ถ้าเขาเป็นผู้ชายเขาจะมีนิสัยคล้ายผู้หญิงนะ มีความอบอุ่นห้าเหรียญ เอ่อ แต่เขาเองก็มีปัญหาเรื่องการเงินเหมือนกันนะ ดูเหมือนเขาจะพยายามหาเงินน่ะไปทำอะไรสักอย่าง หรือถ้าเขาคิดเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เขาเองก็จะสมหวังในเรื่องของการเงิน หรือเขาวางแผนในเรื่องของการเงินเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตัวเอง สร้างอนาคตให้กับคนรัก หรือรอที่จะสมหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือเรื่องความรักก็ได้ เขาอาจจะไปขอพรความรักมานะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดธาตุเอ่อ ดินพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ อันนี้ดูขอดูพลังงานของคุณนะคะ The Fool คุณพยายามทำตัวเองให้มีความสุข พยายามผ่อนคลายกับตัวเองนะคะ พยายามหาอะไรใหม่ๆทำ เพราะว่าคุณมีความเศร้าในใจเนาะ คุณยังยึดติดกับความรักความสัมพันธ์เก่าๆ หรือคุณยังไม่สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้จริงๆหรอก เพราะมีคนมามอบความรักหรือมามอบอะไรให้คุณคุณก็ยังไม่พร้อมอ่ะ คุณไปโฟกัสในเรื่องของการทำงานสร้างอนาคต คุณรู้สึกว่าการทำงานสร้างอนาคตน่าจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณ เพราะว่าคุณเอาตัวเองออกจากปัญหาความรักความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ อืม ก็เลยแบบไปโฟกัสเรื่องของการงานดีกว่า คุณมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่ง แล้วคุณรู้ว่าความรักเนี้ยค่ะ มันอาจจะ ยังไม่ได้ให้อะไรกับคุณ หรือยังไม่สามารถทำให้คุณมีความสุขได้ หรือคุณมีปัญหาในเรื่องความรักแล้วคุณยังแก้ไม่ได้นะคะ คุณอยากมีความรักที่สุขสมหวัง คุณอยากแต่งงานมีครอบครัวนะคะ คุณอยากสมหวังในความรักแหละ แต่ตอนนี้ความรักของคุณมันอาจจะติดปัญหาอะไรบางอย่าง หรือรอความชัดเจน หรือคุณยังลืมความรักครั้งเก่า ลืมคนคนที่อยู่ในใจคุณไม่ได้ก็ตาม ก็ได้นะคะ คุณอาจจะเพิ่งอกหักมาก็ได้ เอ่อ คุณอาจจะเป็นคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุม แล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณควร คุณควร รอต่อไปไหม สี่ไม้เท้า อัศวินถ้วย คุณรักเขามากเนาะ แปดดาบ แต่ความรักครั้งนี้มันแก้ปัญหาไม่ได้อะ อันนี้เป็นไอ้นี่นะคะ หน้ากล่อง เก้าไม้เท้า ไพ่พระพิฆเนศนะคะ จัดเมนต์ สี่เหรียญ เขาบอกว่าจริงๆอะค่ะ คุณเองเนี่ยรู้คำตอบดีอยู่แล้ว คุณน่าจะรู้ดีว่าควรจะ ดำเนินไปทางไหน จริงๆเราถามว่าคุณรอได้ไหม คุณรอได้ แต่คุณต้องต้องยอมรับนะว่าความรักความสัมพันธ์นี้มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหนื่อย เป็นความรักความสัมพันธ์ที่เหนื่อย แล้วมันยังมีปัญหา อาจจะด้วยเรื่องของงาน อาจจะด้วยเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องล้างพลังงานที่ยึดติดคนคนนี้ออกไป คุณต้องล้างพลังงานนะคะ ที่หึงหวงออกไปด้วย นะคะ แล้วไปโฟกัสที่ตัวคุณเอง แล้วก็บางคนไปขอพรพระพิฆเนศมาเนาะ เอ่อ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะให้พรในเรื่องความรักของคุณด้วยนะคะ แต่คุณต้องล้างพลังงานที่ไม่ดี เขาบอกว่าให้คุณอย่าไปโฟกัสที่คนคนนี้มากนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ อืม คุณอาจจะได้พบความรักใหม่ๆก็ได้นะคะ อ่า นุ่นขอดูซิ ถ้า ถ้าอย่างนี้คุณควรรอ ต่อไหม ควรรอต่อไปไหมคะ Wheel of Fortune ควีนถ้วย เด็กถ้วย Strength Temperance อืม ควีนดาบ นุ่นคิดว่า เอ่อ ไพ่คงอยากจะบอกคุณว่า ให้คุณเดินไปข้างหน้านะคะ ไปตามเส้นทางที่คุณอยากจะไป ถ้ารอแล้วเจ็บปวด ถ้ารอแล้วทุกข์มากกว่ามีความสุข ให้คุณนะคะ เริ่มต้นชีวิตของคุณ เดินไปข้างหน้าได้เลยนะคะ เพราะยังไงโชคชะตาครั้งเนี้ย มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว หรือมีโอกาสที่วันข้างหน้าเขาคนนั้นเนี่ย อาจจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้ แต่ไม่ให้คุณรอนะคะ ให้คุณเดินไปข้างหน้านะคะ ถ้าความสัมพันธ์นี้มันทำให้คุณทุกข์นะคะ อ่ะ แล้วถ้าคุณ move on ล่ะ จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณ move on จะเป็นอย่างไร เก้าไม้เท้า แปดดาบ เจ็ดดาบ ควีนดาบ โอ้โห มีแต่ดาบ สี่ไม้เท้า Judgment The Moon เอาจริงๆอะค่ะ ถ้าคุณจะ move on เขาบอกว่าให้คุณ move on ไปในเรื่องของการทำงาน เรื่องของการสร้างชีวิตของตัวเอง ยังไม่ควร move on ไป ให้เอ่อปลดโอกาสในเรื่องของความรัก เพราะว่าคุณยังลืมไม่ได้หรอก คุณยังยึดติด คุณยังส่อง คุณยังรอการติดต่อกลับมาของเขาอยู่ คุณยังคิดมากถึงเขาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้คุณ move on แต่ move on ไปในเรื่องของการทำงาน move on ไปในเรื่องของการสร้างชีวิตของตัวเองนะคะ คุณอาจจะทำงานอย่างหนักเลยช่วงนี้นะคะ หรือว่าช่วงหลังจากนี้ และการทำงานหนักของคุณมันจะทำให้คุณน่ะ ได้พบกับแสงสว่างนะคะ ได้พบกับชีวิตที่ดี ได้พบกับความเฉลิมฉลอง อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วพอประสบความสำเร็จในชีวิตอะ จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะ เรามองว่าคุณอาจจะยังไม่เปิดใจก็ได้ วันหนึ่งที่มีคนเข้ามา เพราะคุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้จะรักคุณจริงๆไหมนะคะ อืม แล้วก็คุณก็จะให้เวลาพิสูจน์ คนคนนั้นนะคะ อาจจะดูใจนานพอสมควร แต่เรามองว่า มันดีกว่านะคะ ถามว่าคุณสามารถ move on ได้ไปในเรื่องของการทำงาน แล้วก็ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณจะได้ทำงานเยอะมากหลังจากนี้ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือก คุณเองก็จะเลือกคนที่ คุณรู้สึกว่า รักที่คุณเป็นคุณมากที่สุด อดทนกับคุณได้มากที่สุด คุณจะไม่รีบในการให้ใจใครอีกต่อไปนะคะ เรามองว่าคนคนนั้นน่าจะมีคุณภาพนะ ถ้าคุณ move on ไปคุณจะมีความสุขไหม คุณจะมีตัวเลือกมากมายเลยอะจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณมากมายเลยค่ะ แล้วจะมีคนที่ เป็นเป็นเป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุขมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ด้วยนะคะมาสร้างคุณค่าของคุณนะ เพียงแค่คุณปล่อยแล้วคุณจะค่อยๆปล่อยคนคนนั้นในใจของคุณได้เองนะคะเนี่ยแต่เราว่าคนคนนั้นก็จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณแหละ อืมเราไม่รู้ว่าวันข้างหน้าคุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่ให้นะคะแต่เราบอกว่าถ้าคุณ move on ไปข้างหน้าชีวิตของคุณจะมีความสุขกว่าณตอนนี้นะคะแต่การ move on ไม่ได้ต้องไม่จำเป็นต้องไปดึงใครสักคนเข้ามาในขณะที่ใจคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใครเพราะมันจะเป็นการสร้างความทุกข์ให้ตัวคุณเองและคนที่เข้ามาใหม่ด้วย คุณสามารถ move on ในการใช้ชีวิตของคุณได้เต็มที่เลยทำตัวเองให้ ดีขึ้นทำตัวเองให้กลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จใช้แรงผลักดันความเสียใจครั้งนี้เป็นพลังในการทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะคุณสามารถ move on นะ อ่ะเพราะฉะนั้นสรุปนะคะคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่ง ควร รอหรือ move on ดี ไม่ควรรอถ้าใจคุณทุกข์ move on ไปข้างหน้าเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะประมาณนั้นเลยขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดติดตามด้วยรบกวนกดติดตามเป็นค่าครูให้นุ่นด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่สองนะคะแหวนโอมสีเงิน แหวนโอมสีเงิน เดี๋ยวนะนุ่นใส่แหวนไม่ดี <coughs> แหวนโอมสีเงินนะคะ อ่ะตั้งอยู่ไหม เรามาดูกันนะคะว่า ลักษณะของเขาคนนั้นเป็นอย่างไร เด็กดาบ ห้าดาบ เป็นคนที่ดื้อเอาแต่ใจตัวเองนะคะ เงียบนิ่งเงียบด้วยสี่ดาบเป็นคนที่นิ่งเก็บความรู้สึกนะคะ Lover เป็นคนที่เป็นมีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามานะคะ เออควีนดาบเป็นคนที่เด็ดขาดในตัวเองเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายเนาะเพราะมีพลังของดาบทั้งนั้นเลยเจ็ดถ้วยนะคะเป็นคนคิดเยอะเป็นคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบนะคะ คิงไม้เท้าอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้การงานโดดเด่นนะคะแล้วก็เป็นคนที่เอ่อเคารพตัวเองรักตัวเองมากๆคนหนึ่งนะคะเป็นคนที่คิดอะไรรอบคอบทำอะไรนะคะทำจริงจังแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้มีมุมตลกอะ่ะเรารู้สึกว่าเขาดูซีเรียสแล้วก็อารมณ์แปรปรวนตลอดเวลานะคะแล้วก็นิ่งๆเงียบๆด้วยคนคนนี้อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะหรือชาวราศีราศีเมถุน หรืออาจจะเป็นมีนกรกฎพิจิกก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูก็ได้แต่ว่าพลังงานของธาตุลมโดดเด่นมากโดยเฉพาะราศีเมถุนนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวคุณ ตัวคุณนะคะ เด็กถือไม้เท้า คิงถือเหรียญ The Magician คุณเป็นคนเก่ง คุณเองเป็นคนประสบความสำเร็จในชีวิต มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ แล้วคุณรออะไรบางอย่าง อาจจะประสบความสำเร็จในเรื่องของชีวิตแล้ว หรือขาดความรักหรือเปล่านะคะ เออ หรือคุณรอใครบางคนนะคะ แปดถ้วยที่เดินจากคุณไปนะคะ คนรักที่คุณยังลืมเขาไม่ได้ สองถ้วย คนที่คุณรู้สึกผูกพันนะคะ Judgment นะคะ คุณรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมกับคุณเลยว่าทำไมถึงไม่มีการติดต่อ หรือทั้งที่ที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้ว ทำไมคุณไม่ได้รับผลของการทำความดีในเรื่องความรักนั้น นะคะ คุณอาจจะรอเขาติดต่อกลับมาเนาะ เด็กถือถ้วย เอ่อ คุณรู้สึกว่าเขาก็รักคุณเหมือนกัน เพียงแต่ว่ามันมีความแตกต่างกัน คุณอาจจะสมบูรณ์แบบกว่าเขา หรือคุณอาจจะอายุมากกว่าเขา หรือคุณมีหน้าที่การงานที่ดีกว่าเขา คุณคิดว่าสักวันหนึ่งถ้าเขาพร้อมเขาจะกลับมานะคะ หรือคุณยังรอแล้วยังให้โอกาสเขาอยู่นะคะ เหมือนคุณรักเขามากๆอ่ะ ในขณะที่เขารักตัวเอง แต่คุณรักเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ หรือเอ่อเป็นคนธาตุดินน้ำลมไฟก็ได้นะ โดดเด่นที่ธาตุน้ำนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณนะคะ ควรรอเขาต่อไปไหม คุณควรรอเขาต่อไปไหม Hermit นิ่งๆเนาะความสัมพันธ์เนี้ย Tower เหมือนมันมีอะไรเกิดขึ้นกระทันหันพังทลายลงไป หกเหรียญคุณให้โอกาสเขาแหละ คุณยังรอ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาไหมอ่ะ เออ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณให้โอกาสเขานะไม่ว่าเขาจะทำผิดอะไร เพราะคุณรักเขา แล้วคุณก็เชื่อว่าเขารักคุณ แล้วเขาจะติดต่อกลับมา คุณมีความมั่นใจแบบนั้นนะคะ คุณเชื่อว่าความรักอ่ะ มันต้องได้อะไรคืนกลับมาสิ มันต้องสมหวังสินะคะ แล้วคุณก็ยึดมั่นกับเขามากๆเลยนะคะ ยึดมั่นถือมั่นในความรักครั้งนี้มากๆ คุณควรรอต่อไปไหม หกไม้เท้าเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเนาะ เหนื่อยมากๆในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณพยายามใจเย็น คุณพยายามใช้เหตุผล ด้วยความที่คุณอาจจะอายุเยอะกว่าเขา คุณรู้สึกว่าคุณต้องเป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นผู้นำที่ดีกว่า แม้ว่าเขาจะเดินจากความสัมพันธ์หรือคุณเดินจากไปก่อนก็ตาม คุณจะต้องมีเหตุผลนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะคะ คุณเชื่อมั่นในตัวเอง คุณมีเซนส์แหละ เราว่าเซนส์ของคุณน่าจะบอกว่าเขาจะกลับมา เออ แล้วเราก็คิดว่าเขาน่าจะกลับมาจริงๆด้วย นะคะ อืม ถามว่าคุณควรรอต่อไปไหม เราว่าควรรอนะ คุณถึงเราบอกคุณว่าไม่ต้องรอหรอก แต่ใจคุณก็รออยู่แล้ว เพราะว่าคุณมีความเชื่อ และคุณก็เชื่อความรู้สึกของตัวเองด้วยว่า เขาคนนั้นของคุณจะกลับมา คุณมีความเชื่อแบบนั้นนะคะ อ่ะ แล้วถ้าคุณไม่รอล่ะ แล้วถ้าคุณ move on ล่ะ จะเป็นยังไง ควีนดาบ เจ็ดถ้วยก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คิงไม้เท้า แต่คนคนนี้จะแตกต่างจากคุณนะคะ เขาจะดูเป็นคนที่แบบมีความทะเยอทะยาน มีไฟตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มุ่งมั่น แต่คุณเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนน่ะ แต่คุณเป็นแปรปรวนเด็ดขาดเนาะ แล้วก็จริงๆเรามองว่าคุณจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายเลย น่าจะไม่ต่ำกว่าสามคนนะคะเนี่ย อืม แต่คุณก็ยังรอคอยคนที่จบไปแล้วอยู่ เพราะคุณคิดว่ายังไงเขาก็ต้องกลับมา ถ้าคุณ move on อ่ะ คนที่จะมันจะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากมายเลย มีประมาณ หนึ่ง สอง สาม อะ อย่างน้อยๆสามคน รวมคนที่คุณรออยู่ก็เป็นสี่นะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ บอกไว้ก่อนนะ เอ่อ แต่คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมา เราก็เลยรู้สึกว่าคุณเลือกที่จะไม่ move on อะ อะ ถ้าคุณรอต่อไปนะคะ แล้วคุณไม่ move on คุณจะมีความสุขในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ คิงถ้วย เก้าไม้เท้า หกดาบ หนึ่งไม้เท้า อืม เดอะส เอ่อ เดอะสตาร์ เรามองว่าคุณจะได้รับความรักที่คุณรอคอยนั่นแหละ แม้มันจะไม่ได้มีความสุขมากสักเท่าไหร่ หรือมันจะมีช่วงที่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกห่าง แต่ว่ามันเป็นการห่างเพื่อที่จะกลับมา คุณเขาอาจจะมีอะไรที่สัญญากับคุณไว้ไหม อาจจะเป็นการสัญญิงสัญญามันทำให้คุณมั่นใจในการรอเออ ซึ่งเขาก็จะกลับมาจริงๆนะคะ คุณก็จะสมหวังในการรอคอย แต่ถามว่ามีความสุขไหม เราก็มองว่ามันไม่ได้มีความสุขมากขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้ทุกข์เกินไปนะคะ ถ้าคุณปล่อยวางตัวเองได้นะคะ ไม่ ไม่ทำให้ใจตัวคุณทุกข์เนี่ย เราก็มองว่าคุณจะมีความสุขในความรักความสัมพันธ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตัวสุดท้ายแล้วเนี่ย มันจบด้วยการสมหวังนะคะ คนคนนั้นที่คุณรอคอยจะกลับมาจริงๆ ตามคำพูดคำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้ หรือตามความเชื่อความเซนส์ความรู้สึกของคุณเนี่ยนะคะ อืม ยิ่งถ้าคนนั้นเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย มันยิ่งโดดเด่นมากเลย หรือคนคนนั้นน่ะเป็นคนที่ตอนนี้มีอะไรที่เขารู้สึกว่าเขายังไม่เท่าเทียมคุณ อืม เขาจะกลับมาจริงๆนะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองต้องบอกว่าคุณควร move on เอ่อ คุณควรรอหรือ move on ต่อดี คุณควรรอนะคะ เพราะว่าถึงคุณ move on ไป คุณก็ไม่เปิดใจให้คนอื่นนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็เลือกคนนั้น คนเดิมอยู่ดีนะคะ แต่วันใดถ้าเขาเดินมาบอกคุณว่า เออ เขาไม่ไปต่อแล้วนะ ให้คุณ move on ได้เลย เราถึงว่าคุณ เรา เราคิดว่าคุณน่าจะกล้าที่จะ move on แต่ตอนเนี้ยคุณยึด ยึด ยึดคำพูด ยึดคำสัญญา หรือยึดอะไรบางอย่างที่คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะกลับมานะคะ นุ่นก็ขอให้คุณสมหวังเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่กองที่สามกันค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย มาต่อกันที่กองที่สามสำหรับคนเลือกต่างหูโอมนะคะ เดี๋ยวขอเช็คพลังงานของเขาก่อน เด็กดาบ เอาแต่ใจเนาะดื้อเนาะแปดดาบมีปัญหาอะไรบางอย่าง เอ่อสองดาบเป็นคนที่ลังเลนะคะเป็นคนที่ทำอะไรคิดลังเลนะหนึ่งไม้เท้าหรือเขามีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างในชีวิตนะคะช่วงนี้ อาจจะรอความสมหวังในเรื่องของการทำงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ได้เขาอยากแต่งงานนะคะหรือกำลังจะสร้างครอบครัวเนาะควีนถ้วย หรือ เขาเดินจากบางอย่างเพื่อที่ไปเริ่มต้นอะไรบางอย่างหรือรอคอยอะไรบางอย่างที่เดินจากไปกลับมาก็ได้นะคะมันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะคะคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรือไม่คุณก็อายุน้อยกว่าเขามันมีความแตกต่างกันในเรื่องของอายุเนาะอาจจะอยู่ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแต่โดดเด่นในเรื่องของธาตุลมนะอืม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณล่ะ คุณเป็น <laughs> คุณเป็นควีนดาบคุณคู่กันนะแต่คุณดูมี power มากกว่าเขาอาจจะโตกว่าเขาไหมคุณอาจจะอายุอายุมากกว่าเขาเนาะ สามไม้เท้าคุณรอคอยรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักทางไกลรักที่ต้องรอคอยรักที่มีอุปสรรคนะคะ รักที่อาจจะครอบครัวไม่เห็นด้วยหรือรอความพร้อมที่จะแต่งงานรอความพร้อมที่จะจริงจังรอความพร้อมที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่คุณอยากมีความรักที่สามารถสร้างครอบครัวได้นะคะแต่ตอนนี้คุณยึดติดอยู่กับตัวเองนะคะเอ่อโฟกัสที่ตัวเองนะคะ คุณโฟกัสที่ตัวเองอยู่กับตัวเองมากๆนะคะเหมือนกำลังแบบหาคำตอบกับตัวเองอยู่ว่าจะเอายังไงต่อไปคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบนะหรือคุณกำลังหา ช่องทางให้ตัวเองกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากกว่านี้ก็ได้นะคะเพราะคุณรู้สึกว่า คุณเองเนี่ย พร้อมแล้วที่จะเป็นแม่หรือเป็นพ่อหรือจะสร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งแต่ว่าคุณกำลังหาว่าแล้วสาเหตุอะไรที่คุณยังเป็นตรงนั้นไม่ได้นะคะ คุณอาจจะมีความรักเข้ามาแล้วความรักคุณอาจจะเจอกับความรักที่มีตัวเลือกไม่ว่าคุณมีสิทธิ์เลือกหรือเขามีสิทธิ์เลือกก็ตามนะแต่ตอนนี้คุณเลือกที่จะอยู่กับตัวเองนะคะคุณนิ่งมากคุณนิ่งเพราะคุณกำลังทบทวนนะคะหรือคุณกำลังคิดว่าใครคือคนที่เหมาะสมใครที่คนคือคนที่คู่ควรกับคุณกับการที่คุณเนี่ยจะมอบความรักให้หรือเปล่านะคะในกรณีที่คุณมีตัวเลือกเข้ามาเนาะอาจจะเป็นคนธาตุเอ่อธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุ ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะราศีกันนะคะหรือเป็นชาวราศีเมถุนหรือเป็นคนธาตุลมนะ ประมาณนั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าคุณควรรอหรือ move on ดีนะคะเดี๋ยวขอถามกันคุณควรรอ คนคนนั้นต่อไปไหม อาจจะเป็นสายมูเตลูนะ ชอบไหว้พระพิฆเนศนะคะ ใช่ไหม เอ่อ ถามว่าคนที่คุณคุยมีเกณฑ์จะเป็นเด็กกว่าจริงๆนะ คุณอดทนมากๆเลยในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้นะคะ มีพันธนาการ มีความคิดถึง มีความโหยหานะคะ อยู่ไกลกันด้วยอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ คุณชัดเจนมั่นคงมากๆนะคะ เอ่อ แล้วเขาเองเนี่ยก็เหมือนจะกลับมาด้วยนะ หรือเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่าง หรือมีการนัดกัน มีการนัดว่าจะเดินทางมาเจอกัน หรือเขาจะเดินทางมาเจอคุณเนาะ คนรอไหมคะ ความรักความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนแปลง ก่อนหน้านี้เคยมีรักสามดาบ เอ่อ รักสามเศร้าไหมคะ รักสามดาบ รักสามเศร้าไหม หรือว่าก่อนหน้านี้ถ้าคุณเคยมีความทุกข์ในเรื่องของความรัก ความบุคคลรอบข้างไม่เห็นด้วย หรือเป็นรักสามเศร้าจริงๆก็ตาม เอ่อ ความรักความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนนะคะ เอ่อ หรือ ในอนาคตเนี่ย เราว่าคุณควร move on เพราะว่า ถ้าคุณไม่ move on เนี่ย คุณจะตัดพลังงานของความเศร้าในใจไม่ได้ หรือว่ารักสามเศร้า หรืออะไรก็ตามที่มีปัญหาในเรื่องความรักไม่ได้ มันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มีตัวเลือกมีทางเลือกเข้ามา มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่สามารถเข้าหันหน้าเข้าหากันได้ ถึงเขาจะหันหน้ามาหาคุณ แต่ว่าคุณเองก็อาจจะยังไม่ได้พร้อม หรือคุณเองก็ยังไม่มั่นใจในการที่จะ สานสัมพันธ์กับเขาอยู่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะโสดก่อนนะคะ คุณควร move on ก่อนนะคะ เออ คุณควรจะ คุณควรจะหยุดรอก่อน ไม่ใช่สิ คุณควรจะหยุดรอก่อน อ่ะ แล้วถ้าคุณ move on ล่ะคะ มันจะเป็นอย่างไร ควีนเหรียญ ห้าไม้เท้า แฮงแมนคุณลืมคนคนนั้นไม่ได้อะ แต่มันจะผ่อนผ่อนคลายมากขึ้นนะ เราจะได้อ่านหนังสือได้เสริมสวยความงาม หรือได้หาเหตุผลให้ตัวเองดู ให้หาเหตุผลให้ตัวเองอะ แต่คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ เอ่อ สำหรับคนที่ เลือกกองที่สามเนี่ย คุณไม่ควรรอ แต่คุณก็ควรยังไม่ควร move on ไปไหนอะ หมายถึงว่า คุณควรอยู่กับตัวเองนะคะ ใช้เวลาในการเยียวยา อย่าไปดึงใครเข้ามาเยียวยาคุณนะ อาจจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณไหมนุ่นขอดูหน่อย มีค่ะ แล้วคนคนนั้นจะเป็นความรักที่แท้จริงของคุณ เป็นรักแท้ เป็นคู่แท้ หรือเป็นความรักที่ดีด้วย เขาจะมา เหนื่อยหน่อยกับคุณ เพราะว่าคุณไม่ได้เปิดใจให้เขา แต่เรามองว่าเขาสู้ค่ะ เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นเองว่ารักที่มันอยู่แบบถาวร กับรักที่ไปไปมามา หรือรักที่คุณรู้สึกว่าคุณตัดคนคนนั้นไม่ได้สักทีเนี่ย ความรักที่แท้จริงมันเป็นยังไง แล้วถ้าคุณเจอคนคนนี้แล้วเขาพิสูจน์ตัวเองได้ คุณจะลืมคนคนนั้นที่คุณรู้สึกว่าผูกพันมากๆ ได้อย่างสนิทใจนะคะ คุณจะตัดทิ้งได้เลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ที่เห็นนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามเนี่ย เด่นชัดมากเลยว่า ถึงคนคนนั้นจะมอบความรักให้คุณอะคนที่คุณรอ แต่คุณก็ไม่ได้มีความสุขกับความรักครั้งนั้นสักเท่าไหร่ นะคะ คุณอาจจะเลือกกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณอาจจะเลือกที่จะไม่รอ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตของคุณไปข้างหน้า แล้วในวันข้างหน้าค่ะ ก็จะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคนคนนั้นเขาจะพิสูจน์ตัวเองทุกอย่างเลย ให้คุณเห็นว่าความรักที่แท้จริง ความรักที่มันดีต่อใจคุณ ความรักที่คุณควรได้ ความรักที่คุณจะมีความสุขมันเป็นยังไง แล้วคุณจะลืมคนในใจของคุณได้อย่างสนิทใจนะคะ สรุปว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณไม่ควรรอ คุณควร move on แต่ไม่ได้ move on เพื่อที่จะมีความรัก move on เพื่อทบทวนกับตัวเอง และทำตัวเองให้มีความสุข ส่วนคนรักของคุณ ส่วนคนรักหรือความรักคุณจะได้เองหลังจากที่คุณ move on และคุณจะได้รักแท้ รักที่คู่ควร รักที่ไม่ทำให้คุณเหนื่อยด้วยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ใครต้องการสมัครสมาชิกนะคะ ก็จะมี ห้าสิบ บาทดูดวงฟรี ห้า คำถามนะคะ แปดสิบ บาทดูดวงฟรี เก้า คำถาม เอ่อ หนึ่งร้อย บาทดูดวงฟรี สิบสอง คำถามนะคะ หรือใครจะต่อ เอ่อ สอบถามทำบุญโปรเจกต์เสื้อนะคะ เสื้อยืดนะ หัก สิบเปอร์เซ็นต์ ทำบุญนะคะ แล้วคุณก็จะได้เสื้อยืดไปใส่ด้วย เป็น Magic of Magic มหัศจรรย์แห่งเวทมนต์นะคะ ใส่เพื่อเสริมความเฮงความปังนะคะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยค่ะ บ๊ายบาย